บทสัมภาษณ์นายแพทย์สมหมายทองประเสริฐตอนที่3คุณหมอใช้ยาตัวนี้ตัวเดียวในการรักษามะเร็งทุกชนิดหรือคะ หมอสมหมายตอบว่า สามารถใช้กับมะเร็งทุกชนิดที่มีลักษณะเป็นก้อน ยกเว้นมะเร็งเม็ดเลือด มะเร็งไขกระดูก มะเร็งแต่ละชนิดมีที่มาคนละสาเหตุก็จริง เนื่องจากสิ่งที่มากระตุ้นให้เกิดการพัฒนาของเซลล์มะเร็งในร่างกายเรา อาจมาจากเชื้อไวรัสก็ได้ เชื้อราก็ได้ พยาธิก็ได้ สารปนเปื้อนในอาหาร หรือสารพิษที่เราสูดดมเข้าไปสะสมในร่างกายก็ได้ มันแล้วแต่ว่าตัวกระตุ้นเหล่านี้เข้าไปกระตุ้นที่อวัยวะอะไร จนเซลล์ของอวัยวะนั้นพัฒนาเป็นมะเร็ง ซึ่งมีลักษณะเป็นก้อนขึ้นมา เราก็เรียกว่ามะเร็งโน้นมะเร็งนี้ตามชนิดอวัยวะ ดังนั้นเราจึงใช้ยาเพียงขนานเดียว ก็สามารถออกฤทธิ์กับมะเร็งทุกชนิดที่เป็นก้อนได้ ซึ่งรวมถึงมะเร็งสมองด้วย ในการรักษาคนไข้มะเร็งแต่ละครั้ง ผมจะอิงกับการรักษาของแผนปัจจุบันเสมอ โดยจะเริ่มต้นด้วยการดูประวัติก่อน คุณต้องมีผลแพทย์ที่บ่งชี้ว่าคุณเป็นมะเร็งมาแสดง เช่น ผลเอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์หรือ MRI เพื่อใช้ตัวนี้มาประกอบในการรักษา เพราะผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ข้างในมีก้อนใหญ่ขนาดไหน ในปากมีก้อนหรือไม่ ปอดมีเชื้อหรือเปล่า คุณต้องเอาผลการรักษาแนบมาด้วย ผมมีเครื่องมือเฉพาะการเช็คเลือดเท่านั้น เพราะผมต้องตรวจเลือดก่อนเสมอ ว่ามีมะเร็งในเลือดไหม มีเม็ดเลือดขาวเท่าไหร่ ถึงจะดำเนินการต่อไปได้ เช่น การให้น้ำเกลือ ให้เลือด บางรายก็ให้คีโมอ่อนๆ หรือให้ยาบางชนิด ตามแบบแผนปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับอาการและอวัยวะที่เป็นมะเร็ง ยาสมุนไพรเป็นเพียงตัวช่วยเท่านั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งอะไร เราก็ให้ทานยาสมุนไพรตำรับนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อเข้าไปช่วยควบคุมการแพร่กระจาย รวมทั้งช่วยทำให้ก้อนมะเร็งมันยุบลง การรักษาวิธีอื่นที่ตามมา มันก็ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปฉายแสงหรือให้คีโมตามที่หมอนัดไพรจะไปช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของคนไข้
ยาสมุน
เวลาเขารับคีโมหรือฉายแสง ก็อาจจะช่วยบรรเทาผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้ หากใครต้องการมาแค่ซื้อยาสมุนไพรกลับบ้านอย่างเดียว ไม่ได้นะ ผมต้องตรวจทุกรายถึงจะจ่ายยา ถ้ารายไหนเป็นเยอะ ผมก็จะบอกว่ารายนี้รักษาไม่ได้นะ ต้องประคับประคองเพื่อช่วยยืดอายุให้ได้นานที่สุด หรืออาจมีปาฏิหาริย์ก็ได้ ก็จะบอกตรงๆ วันวันหนึ่งจะมีคนไข้เยอะมาก ที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ตื่นเช้ามานะครับ คนที่เดินไม่ได้เลย มานั่งรอกันเป็นแถว แขวนออกซิเจนมาก็มี รายไหนที่ช่วยได้ ผมก็จะช่วยจนสุดความสามารถ หรือจนกว่าเขาจะหาย อย่างเช่นมะเร็งที่ตับ เขาขอยาไปเราก็ให้ แล้วเขาก็สั่งไปทานเรื่อยๆ อีกปีกลับมา เขาก็เดินปลอเลย มะเร็งตับอยู่ได้ยังไง เราก็เอ๊ะ ทำไมมะเร็งตับเขาอยู่ได้ ส่วนค่าใช้จ่ายในการรักษาของผม ก็ไม่ได้สูงเหมือนกับไปรักษาในโรงพยาบาลทั่วๆไป ถึงแม้ว่าผมจะดำเนินการตามรูปแบบแผนปัจจุบันทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นตัวยา หรือวิธีการอื่น พร้อมๆกับการใช้ยาสมุนไพรควบคู่กันไป แต่ตัวยาแผนปัจจุบันที่ผมใช้รักษาอยู่ ราคาไม่สูง ยาพวกนี้เป็นยาควบคุม ต้องเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเท่านั้นที่จะสั่งซื้อได้ เคยมีผู้ป่วยรายหนึ่ง เป็นมะเร็งเต้านม ที่หวนกลับมางอกใหม่ ไปรักษากับโรงพยาบาลเอกชน โดนไปเข็มละ 200,000 บาท ถ้าหากผมรักษาเอง ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่หลักพันต่อเดือนเท่านั้น และเมื่อถามต่อว่า มะเร็งชนิดไหนบ้างที่คุณหมอมั่นใจที่สุดว่าเอาอยู่ และชนิดไหนที่คิดว่าไม่มีหวัง หมอสมหมายตอบว่า คือมะเร็งนี้ถ้าพูดด้วยความจริงใจของผมนะ ที่เห็นหายขาดจริงๆด้วยตัวเองคือมะเร็งเต้านม กับมะเร็งปากมดลูก นอกนั้นยากมาก และผู้หญิงที่เป็นมะเร็งรังไข่จำไว้นะครับ 95% ตายหมด แต่คนที่ไปหาผมจะมีโอกาสรอด เพราะว่าผมมีวิธีการรักษาที่ไม่เหมือนคนอื่นๆ คุณต้องคิดดู ในช่องท้องเป็นรูอยู่ มะเร็งรังไข่อยู่ในช่องท้อง เมื่อตัดแล้ว เซลล์ที่หลงเหลืออยู่มันก็อยู่ในช่องท้อง หมอให้ยาเคมีไปฆ่าเชื้อที่เหลืออยู่ ก็เป็นการให้ทางเส้นเลือด มันก็วิ่งอยู่ในเส้นเลือด ไม่เข้าไปในช่องท้อง พวกนี้หากผ่าใหม่ๆไปหาผม ผมก็จะฉีดยาเข้าไปในช่องท้อง ยาแผนปัจจุบันนี่แหละ ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งรังไข่หายมาเยอะแล้ว หากผ่ามาจากที่ไหนแล้วไม่มาพบผม มันงอกใหม่ก็แย่ ส่วนมะเร็งเต้านม ถ้าตรวจดูอาการแล้วผมพูดว่ายุบ ก็ยุบทั้ง100 คน ถ้าเป็นแผนปัจจุบัน หากเจอเป็นก้อน เขาจะตัดอย่างเดียว หากใครก็ตามที่ไม่อยากโดนตัด ผมมีวิธีในการรักษา โดยไม่ต้องตัดเต้านม รักษาหายมาหลายร้อยคนหลายพันคนแล้ว แต่ที่ใช้คำว่าแต่ เพราะว่าผู้ป่วยที่มาหาผมส่วนใหญ่จะล้มเหลวมาจากที่อื่น พอมาถึงมือผม มะเร็งมันลุกลามถึงขั้นที่3ขั้นที่4แล้ว ส่วนใหญ่โดนคีโมแรงๆมาก่อน โดนฉายรังสีมาก่อน ทำให้เชื้อมะเร็งกระจายไปยังอวัยวะอื่น ถ้าเป็นมะเร็งเต้านม ก็จะกระจายเข้าปอดบ้าง เข้ารักแร้บ้าง ฉะนั้นทำให้ยากแก่การรักษา อย่างนี้เราก็คงช่วยยาก อย่างมากก็ได้แค่ยืดระยะเวลา หากมาเริ่มต้นกับผมสัก 2-3 เดือนก่อน ได้ทานยาสมุนไพร มะเร็งก็จะยุบฝ่อลง คุณก็ไปผ่าตัดต่อ หรือไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็ทานยาของผมคุมไว้เรื่อยๆ แบบนี้ 5 ปี 10 ปีก็อยู่ได้ ส่วนที่ยาของเราช่วยไม่ได้ ก็มีอันดับแรกคือ มะเร็งในระบบเลือดและไขกระดูก แต่ถึงไม่หายขาด ก็สามารถช่วยยืดชีวิตในระยะหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับอาการ ส่วนมะเร็งชนิดก้อน ก็มีหลายอย่างที่ช่วยไม่ได้ ต้องดูที่อวัยวะ และเป็นมะเร็งระยะไหน ที่ผ่านมารักษามายังไง ได้รับคีโมมาจนแย่หรือเปล่า ฉายแสงมาหรือเปล่า มันต้องดูเป็นรายๆไป ทีนี้มะเร็งที่มันรักษาไม่หายแน่ๆคือ มะเร็งตับอ่อน แต่บางคนเราก็ช่วยยืดชีวิตเขาได้ มะเร็งตับอ่อนไม่มีทางรักษา ตายทุกราย ไม่มียารักษา ยาของผมแค่ประคับประคองได้เท่านั้น เพราะมันเป็นมะเร็งคนละชนิด อีกประเภทคือ มะเร็งท่อน้ำดี เดี๋ยวนี้เป็นกันทุกภาคของประเทศ เพราะมันมาจากอาหาร มะเร็งท่อน้ำดีไม่จำเป็นต้องมาจากพยาธิ อย่างมะเร็งตับ ถ้าหากท้องโตตาเหลืองก็ยากเหมือนกัน หากยังก้อนเล็กๆอยู่ มันก็รักษาหาย มันอยู่ที่ระยะอยู่ที่ขนาด แต่ปกติผมจะพยายามช่วยสุดความสามารถอยู่แล้ว เมื่อไม่กี่วันคนไข้มาหาผม เป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์และลงปอด ต้องเจาะคอให้หายใจได้ เขาไอออกมามีเลือด อุตส่าห์มาจากแม่ละมาดเหนือ แม่สอด มาโรงพยาบาลที่กรุงเทพ พยาบาลบอกให้กลับบ้าน จะเอาเตียงให้คนไข้อื่น บ้าไหมล่ะ คนไข้ไอเป็นเลือดจะให้กลับบ้านได้ไง เขามาหาผมมานั่งร้องไห้ ต้องมาให้เลือดที่ผม ผมก็หาเลือดให้ฟรี เลือดเรามีนะครับ เราซื้อได้ เราเจาะเลือดเอง แล้วของเราเลือดสดไม่ใช่เลือดตู้เย็นอย่างทั่วๆไป เพราะว่าเลือดตู้เย็น พอแช่แล้ว โพเจนซี่มันลด ต้องเลือดสด พอเจาะปั๊บก็ให้ทันที อย่าลืมนะครับว่า ผมเป็นคนตั้งธนาคารเลือดศิริราชนะ ผมก็มีความรู้เรื่องเลือดสิ มีคนไข้เป็นมะเร็งเม็ดเลือดมาหาผม บอกเพิ่งให้เกล็ดเลือดมา เพื่อจะให้ยาเคมี แต่คนไข้ซีดไม่มีแรงจะรับ ผมก็เลยตรวจเลือดดู หมอให้เลือดมาตั้ง2 ขวด แต่ทำไมเกล็ดเลือดไม่ขึ้นล่ะ ผมจับให้เลือดอีก2 ขวด เกล็ดเลือดขึ้นเลย เม็ดเลือดขาวลดทันที จาก 300,000 เหลือ 100,000 วันเดียวนะครับ คนไข้จากเดินไม่ไหว กลายเป็นเดินได้สบายเลย ยังมีอีกหลายๆกรณีที่ผู้ป่วยไปหาแพทย์ ตรวจแล้วไม่พบว่าเป็นมะเร็ง จึงไม่มีผลยืนยันจากโรงพยาบาล แต่พอมาหาผม ผมก็บอกว่าอาการแบบนี้แสดงว่าเป็นมะเร็ง ผมวินิจฉัยตามอาการ หรือไม่ก็ค่าเลือดมันบ่งบอก อย่างน้อยๆ เราก็กันไว้ก่อน ผมจะพูดเสมอนะครับว่ามะเร็งแต่ละอวัยวะมันเกิดไม่เหมือนกัน ถ้าอยู่ดีๆคุณแน่นท้อง ปวดท้อง คุณต้องนึกถึงอะไรบ้าง อยู่ดีๆถ่ายอุจจาระบ่อย อยู่ดีๆมีก้อนแถวคอ ต้องคิดถึงอะไร นี่แหละคือการเฝ้าระวัง ถ้าเราพบตั้งแต่ขั้นแรก มันก็มีโอกาสหาย แต่มันไม่ค่อยพบนะสิครับ ถึงจะพบก็ช้าอีกแหละ อย่างคุณมีก้อนที่คอไปหาหมอ เขาไม่รักษาให้นะ เขาต้องเจาะเสียก่อนว่าใช่มะเร็งไหม ถ้าใช่แล้วเขาก็ต้องเอ็กซเรย์ให้รอบหมด แต่มะเร็งมันเดินทุกวินาที มันไม่คอยเราหรอก ระหว่างที่หมอรอเช็คผลต่างๆอยู่ มะเร็งมันก็โตไปเยอะแล้ว คนที่มาหาผม แค่ผมสงสัยว่ามีแนวโน้ม ผมก็ให้ยาสมุนไพรกันไว้แล้ว และให้ยาอื่นร่วมด้วย ยาตัวนี้ไม่มีพิษหรอก ไม่เป็นก็กินได้ ผมลองกินมาด้วยตัวเองแล้ว รู้ดีว่ามันมีฤทธิ์อะไรบ้าง แต่ถ้าค่าเลือดไม่ขึ้น อาการแสดงไม่มีแนวโน้ม เราก็บอกว่าไม่เป็น